สวัสดีค่ะ เจอกับฝ้ายแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการมณีรินทร์ปาร์คบางพระค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมบ้านแฝดหลังสุดท้ายของโครงการนะคะ จะอยู่ในโซน private ของโครงการเลยค่ะ นี่นะคะ บ้านยูนิตสุดท้ายของเราค่ะ เป็นบ้านแฝด3ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ ทุกคนที่ด้านหน้านะคะ กว้างมากเลยค่ะ สามารถจอดรถได้ 2 คันนะคะ ตรงนี้แบบสบายเลย เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันด้านในเลยค่ะ นี่ค่ะเข้ามาทางด้านในนะคะของบ้านแฝดของเรานะคะ ก็จะกว้างมากเลยนะคะ สามารถจัดเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ แล้วก็โซนรับประทานอาหารได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำรวมทางด้านล่างให้ด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ที่ทางโครงการเนี่ยใส่ใจใส่ประตูบานเลื่อนแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถวางเคาน์เตอร์ built-in ได้เลยนะคะ ตรงนี้คุ้มมากๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางด้านหลังนะคะ บ้านสวยพร้อมอยู่มากเลยค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ ราคาก็พิเศษค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2ของบ้านกันเลยนะคะโถงบันไดก็กว้างค่ะ สวยมากๆเลยค่ะหลังนี้ ขึ้นมาทางด้านบนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปที่ห้องนอนเล็กทางด้านหลังกันก่อนนะคะ จะบอกว่าห้องนอนเนี่ยไม่เล็กเลยนะคะ ทุกคนสามารถวางเตียง built-in ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกห้องกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อีกห้องหนึ่งก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะ เป็นบ้านพร้อมอยู่ค่ะมีหน้าต่างให้นะคะ ลมเย็นมากๆค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้องนอนใหญ่ของบ้านนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านหน้าเลย พื้นที่ใช้สอยเนี่ยให้มาเยอะมากๆเลยนะคะ ห้องเนี่ยดูโปร่งแล้วก็โล่งมากเลยค่ะ มีหน้าต่างทางด้านนี้นะคะ แล้วก็มีระเบียงนะคะที่สามารถออกไปได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็โซนห้องน้ำของเรานะคะ ห้องน้ำเนี่ยก็จะอยู่ในตัวเลยนะคะ มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะสำหรับ ลูกค้านะคะ ตรงนี้เป็นไงคะกว้างไหมเอ่ย เป็นไงบ้างคะทุกคนเข้าไปชมบ้านมาแล้ว สุดคุ้มมากๆเลยนะคะ ในราคา 3.59 นะคะ ได้ทั้งบ้านนะคะที่มีพื้นที่กว้างนะคะ แล้วก็ในโซน private ของทางโครงการนะคะ ถ้าใครสนใจรายละเอียดนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ ที่เพจ Facebook มณีรินนะคะ หรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โครงการมณีรินปาร์คบางพระได้เลยนะคะสำหรับเงินจองนะคะ เพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะฝ้ายนะคะ ดันให้ทุกเคสเลยนะคะ แล้วก็ยื่นกู้ให้ถึง 110% ค่ะ ถ้าไม่ผ่านนะคะ ก็คืนเงินจองให้ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็มาเจอกันได้นะคะ ที่โครงการค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ